หมอช้าง เผย"แอฟ ทักษอรเจอปีชงจังๆ แนะฝากดวงกับเทพ เข้าสู่เทศกาลตรุษจีน 2565 รายการ3 แซ่บเชิญหมอช้าง-ทศพร ศรีตุลา มาเปิดดวงทำนายทายทักตรุษจีนนี้ใครปังใครพังบ้าง โดยสาวแอฟ ทักษอรนั้นปรึกษาหมอดูดังกลางรายการว่า ปีนี้เป็นปีชงของเธอ ก็คือปีวอก ซึ่งแอฟ ทักษอรนั้นถามว่าก็คือชง 100% ถูกไหมคะ ด้านหมอช้างได้ชี้แจงว่าปีชงมันแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ มันไม่ใช่ชานมไข่มุก จริงๆมันมีแค่วอกปีเดียวที่ชง ที่เหลือเป็นปีต้องเตือน ซึ่งอีก 3 นักษัตร ก็คือพวกที่เกิดปีกุน ปีมะเส็ง ปีขาล วิธียอดฮิตที่หนุนดวงให้ดีขึ้นก็คือฝากดวงกับไท้ส่วยเอี๊ยะ ทำหน้าที่ในการดูแลดวงชะตาให้กับเรา ซึ่งเราเกิดปีวอกปุ๊บ เราอยู่ไกลกับไท้ส่วยเอี๊ยะมาก ก็เลยเกิดความเชื่อในการต้องเอาดวงไปฝากไว้ที่วัด และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ